แต่ว่าเดี๋ยวมาดูคืนนี้ดีกว่าค่ะ ทางด้านของเยอรมนีนะคะ
ลง
ก็จะเจอกับฮังการี
สบาย
ที่ <laughs> สบายบอกเลย
โดมินิกสบอสไล
โอ้ ฮังการีไม่มีอะไรเลยครับ นัดแรกบอก
เฟเรนพุตกัสดูอยู่หรือเปล่าครับ
นะ ก็อันนี้คิดว่านาเกลมันก็จะเขาเรียกอะไรนะ ใช้เซตเดิม
ครับ
เตรียมยึดนักเตะชุดเดิมลงเล่นเกมนัดที่ 2 ที่จะเจอกับฮังการีนะคะโดยเยอรมนีก่อนหน้านี้เปิดสนามไปก็ถล่มสกอตแลนด์ซะแบบ
ครับ
ไม่ไว้หน้าเลย
เละเกิน
5-1 นะคะ ก็เกมนี้เนี่ยเชื่อว่านาเกลมันเองก็คงไม่มีการปรับทัพอะไรนะคะ แล้วก็ ทางด้านของกุนโดกันที่บาดเจ็บไปโดนเสียบข้อเท้าเกมที่แล้วเนี่ย
โหดีไม่หัก
ใช่แต่น่าจะไม่เป็นอะไรมาก น่าจะผ่านความฟิตนะคะ
ครับ
ลงได้ นะแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ พร้อมลงสนามทั้งหมด ไปดูตัวผู้เล่นกันหน่อยดีกว่าที่คาดการไว้นะคะ เยอรมนีก็น่าจะยังเล่นใน 4-2-3-1
เอาอีกแล้วเหรอทำอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วขยัน
โอ
ทีมงานเราขยัน้มากช่วงนี้
ยว่างว่างอะตอนนี้
พวกเราก็ขยัน ได้นอนบ้างหรือยังล่ะ
ไอ้ช่วงนี้มันนอนไม่หลับมันกินกาแฟเยอะไง
อ๋อใช่ ช่วง
<laughs> มาแล้ว
อ้าว 4-2-3-1 ของเยอรมนีค่ะนอยเออร์เฝ้าเสาเหมือนเดิมแนวรับก็น่าจะยังเป็นโยชัวคิมมิชนะรูดิเกอร์ชา แล้วก็
มิทเทิลสตัด
ใช่แล้วก็แดนกลางมี
อันดริช
โทนี่โคสโอ้โทนี่โคสเนาะเห็นแล้วไม่อยากให้เขาแบบเล่นได้อีกเยอะๆยาวๆอ่ะ
นั่นดิ
คือยังไม่หายไปไหน
ครับ
อัลดริชนะคะเกมรุกก็คุณโดกันปั้นเกมกับเวียตส์แล้วก็มีฮาแวร์ตส์ยืนเป็นหน้าเป้าต่อไป
แต่มีความรู้สึกว่าไม่มีทาง 11 รายชื่อเดิมนะ
คิดว่าจะเปลี่ยน
ถ้ารู้จักนาเกลมัน เป็นเจ้าพ่อ rotation เหมือนกัน
เอาเหรอแต่อะไรที่ดีอยู่แล้วก็อันนี้เกมทีมชาตินะ
เอาอะผมไหมเอาอย่างนี้มีเปลี่ยน2ตำแหน่ง
อ่ะก็เป็นไปได้
2 ตำแหน่งนี่น้อยแล้วนะสำหรับถ้าใครรู้จักนิสัยเขานะ
ค่ะ
ถ้ายึด11ตัวจริงนี่คือพลิกล็อก ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้เพราะว่าผิดมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน <laughs>
โอเค โอเค พูดไปได้ไม่เป็นไร อ้าว
ผมว่านะต้องมีถอดอ่ะอันดิชอาจจะโดนออกด้วย
คุณคิดว่าแล้วใครจะแทน
มีหลายตัว เพราะว่าส่งไปหลายคนแล้วต้องให้สลับกันเล่นเยอรมัน
โอเค ทีนี้มาดูฝั่งของฮังการีบ้างดีกว่าค่ะฮังการีเองนะคะมาโกรอสซี่เองก็เปิดมาเล่น
ฮังการี ครับ โอ้โห
<laughs> เจอสวิตเซอร์แลนด์
วันนั้นเนี่ยนะเดินมาสตูดิโอ PPTV อ่ะ
ไม่รู้จะ
ทั้งคนบรรยายทั้งโค้ช
ดิฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีวันนั้นอะบอกเลย
สายหัวบอกฮังการีเล่นอะไรวะเนี่ย
ถูก
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเหมือนกัน อยากเชียร์นะแต่พอเห็นเล่นแล้วก็รู้สึกว่าปล่อยก็ไปเถอะแต่ไม่ได้เกมนี้เนี่ยนะก็คือ
หลังๆ 3 มาเล่นลับ
ก็ต้องเต็มที่แล้วเจอทีมแข็งเป๊กเจ้าภาพอย่างเยอรมนีนะคะ
ครับ
คือประเด็นคือยังน่าจะอาจจะมีการพลาดใช้งานทางด้านของคาร์มสไตล์แล้วก็มี ดาไดแล้วก็เนโก้ที่ต้องเช็คความฟิตค่ะผู้เล่นคนอื่นๆไม่มีปัญหานำโดยโซบอสไลกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดในยูโร
แน่ โอ้ได้อะไรไหม
ไม่ได้อะไรเลย
ได้ทำอะไรไหม
เล่นอะไรไม่ดีไม่ใช่ได้ทำแต่ว่าแบกไม่ไหวจริงๆนะ
ดาไดไงดาไดมันก็วิ่งดีอยู่ลูกพอดาไดอ่ะ
ซึ่ง ฝั่งของฮังการีค่ะน่าจะมาใน
ครับ
3-4-2-1
โกเนี่ยอดีตลิเวอร์พูลนะ
ใช่ปีเตอร์กุลาซี่
ปีเตอร์จำได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่นะคะแล้วก็มีอดัมแลงวิลลี่ออบาน มีไหมทำฮังการีไหมเอาขึ้นไปแล้วเหรอโอเค
ขึ้นไปแล้ว โอ้คุณใส่ตาสั้นแล้วคุณต้องไปตัดแว่นแล้วนะ
อะไรล่ะอาดิตซาไลนี่ปิโอล่านากีอันดาเซฟเฟอร์มิลอสเคเคชคือในนี้เนี่ยเรียกมารู้จักกูลาซี่กับสวอสไล
ครับ ครับ คุณไม่รู้จักวิลลิโอบาได้ไงครับกองหลัง
อ๋อใช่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 
ลักซิกยังเก่ง นอกนั้นก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละนะ ก็เดี๋ยว รอดูว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรส่วนอีกคู่ค่ะโครเอเชียนะอันนี้คือบอกเลย พลาดไม่ได้แล้ว พอพลาดมาแล้วไปเจอสเปนถล่มราบคาบเลย0-3เจอแอลเบเนียค่ะแล้วบอกว่าแอลเบเนียเนี่ยอย่าคิดว่า
แพ้เละไป
ง่ายนะ ไปดูแอลเบเนียผลงานล่าสุดที่เล่น
อ๋อเกมล่าสุดใช่ไหมเหลือเชื่อเหมือนกัน
เหลือเชื่อเหมือนกันนะ คือเนี่ยก็เกมนี้เนี่ยคิดว่าทางด้านของสลัตโกดาลิชเนี่ยจัดชุดใหญ่แน่นอนอาจจะมีผู้เล่นบางตำแหน่งที่ขยับนะคะอย่าง
ครับ
กวาดิโอเนี่ยเขาวิเคราะห์กันว่าน่าจะขยับไปยืนเซนเตอร์ฮาฟแล้วให้ทางด้านของโบนาโซซ่ามาสตาร์ทในแบ็กซ้าย
โมนาโซซาอดีตสตุตการ์ด
กลางก็ยังคงเป็นโควาซิชเหมือนเดิมซูซิชโดโมดริ
ครับ
นะคะแล้วก็แนวรุกให้มาเยอร์คามาริชแล้วก็เปริซิชเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นตัวจริง โครเอเชีย
โครเอเชียเนี่ย
ถ้าแพ้นัดนี้เกิดไปพลิกล็อกแพ้แอลเบเนียมานี่คือ bye นะ
เขาเหมือนเบลเยียมโครเอเชียด้วยความที่แบบเซอร์เคิลชุดเนี้ย มันเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่มา
ค่ะ
ผมว่าน่าจะเกิน4แล้วนะทั้งบอลโลกยูโรบอลโลกยูโรเนี่ย
ใช่มัน
โอ้โหดูดิโค้ชตัวเดิมเลย
โอ้ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไปดูเรื่องฝรั่งเศสหน่อยนะคะหลายคนเป็นห่วงทางด้านของเอ็มบัปเป้ว่าเป็นยังไงบ้างไหวไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้มีข่าวมาแล้วค่ะว่าอาจจะไม่เสี่ยงส่งเอ็มบัปเป้ลงเล่นในเกมกับเนเธอร์แลนด์นะคะเพราะว่าพอคืออย่างนี้พอมีอาการบาดเจ็บปุ๊บไอ้วันหนึ่งหลังบาดเจ็บอะ ไอ้วันแรกเนี่ยมันจะยังไม่เท่าไหร่ชาอยู่วันที่สองเนี่ยพอมันเริ่มอักเสบ
นรกเลยนรก
มันเริ่มบวมเนี่ยคือเขาบอกว่าเอ็มบัปเป้เหมือนแบบ
ระบม
หายใจลำบากจมูกมันบวมนะก็เลยยังไม่เสี่ยงที่จะให้ลงเกมเจอเนเธอร์แลนด์หรือแม้กระทั่งเกมสุดท้ายในรอบแรกเนี่ยในรอบเนี้ย คือก็อาจจะต้องดูอาการก่อนด้วยซ้ำนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเอ็มบัปเป้ตอนหลังบาดเจ็บก็ยังอารมณ์ดีนะไปโพสต์ X อะว่าแบบขอไอเดียหน้ากากหน่อยสิเพื่อนๆนี่ <laughs> ขอไอเดียหน้ากากหน่อยสิเพื่อนๆถ้าเกิดสมมุติว่าใส่หน้ากากลงละอย่างน้อยเนี่ย เกมสุดท้าย นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยที่จะเจอโปแลนด์ก็อาจจะกลับมาลงเล่นได้นะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนตอนนี้แพทย์ก็คงพยายามทำให้มันแบบยุบบวมแล้วก็
ใช่
ทำหน้ากากใหม่อยู่หล่อหน้ากากอยู่
หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่านัด2เนี่ยชนะเนเธอร์แลนด์ได้ นัด3อาจจะไม่ต้องลงก็ได้เพื่อ save ไปรอบน็อกเอาท์ไง
ก็จริง save แล้วก็ไปรอบ ต่อไปเลยนะคะ
ครับ
พูดถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะในยูโรนอกจากเอ็มบัปเป้แล้วมีอีกคนนึงอันนี้คือปิดฉากยูโรเลย
โหยนี่
นักเตะเซอร์เบีย
เจอจูดเบลลิงแฮมเข้าไปเฟลิปคอสติดคือ แต่ผมพูดอย่างนี้คนอาจจะงงเอ๊ะเบลลิงแฮมเขาไปทำอะไร ก่อนหน้าที่เขาจะเจ็บอ่ะจูดเบลลิงแฮมเอาไหล่หน้าอกไปชน
อืม อ๋อ
โมโหยึกยึกยักยึกแป๊บหนึ่งสุดท้ายหลังจากนั้นมาเขาอาการบาดเจ็บหนักแล้วก็เอ็น
อ่า อืม
บาดเจ็บที่เอ็นเข่า
ใช่เอ็นเข่าค่ะซึ่งเอ็นหัวเข่าอันเนี้ยเป็นเหมือนฉีก
โอ้โห เนี่ยจังหวะเนี่ยดูจูดเบลลิงแฮมนะนี
ใช่
่
น่าจะแบบ
ชน
ไม่ได้เป็นถึงขั้นขาดอะค่ะแต่คือโอ
น่าจะบิดอ่ะ
มันน่าจะบิดแล้วแบบอาจจะมีอักเสบหรือฉีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าทาง มิลานวูโควิชนะคะโฆษกของทีมชาติเซอร์เบียบอกแล้วว่า
ครับ
คอสติชก็คือจะอยู่กับเพื่อนร่วมทีมถึงวันที่ 20 มิถุนายนแล้วก็เดินทางกลับเพื่อฟื้นฟูร่างกายต่อไปโหน่าเสียดายเนาะ
ครับผม ครับ